เป็นฝากครูบาอาจารย์ไปศึกษาต่อเผื่อจะได้เพิ่มเติม ขอพระองค์ท่านคิด 70 ปี เราจะเรียนรู้ได้ไม่หมดละค่ะ แต่ก็พยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แบ่งออกเป็น 4 หมวดใหญ่ๆ 40 กว่า ใช้คำว่ากว่านะคะ 40 กว่าทฤษฎีนี้แบ่งออกเป็น 4 หมวดใหญ่ๆ ว่าด้วยเรื่องดิน น้ำ ป่า คน 4 หมวดหลักๆนี้นะคะ 4 หมวดหลักๆที่เราใช้ขับเคลื่อน ดิน เอาเริ่มแตกย่อยออกมานะคะ ดิน มีแกล้งดิน แกล้งดินเนี่ย ถ้าเราไป search ถามอากูเขาจะใช้ ไดนาไมต์หรือใช้สารเคมีไปแกล้งดิน คือเราไม่แนะนำวิธีนี้นะคะ มีวิธีแกล้งดินก็หลายวิธี แต่เราทำแบบคนจน เพราะฉะนั้นวิธีการแกล้งดินเนี่ย ขอให้ท่านศึกษาให้ลึกซึ้งนะคะ หลักกสิกรรมธรรมชาติเราไม่ใช้สารเคมีเข้าไป หญ้าแฝก ประโยชน์ของหญ้าแฝก ช่วยป้องกันการพังทลาย ช้าล้างของหน้าดิน แล้วบำรุงดิน รากของเขาอย่างลึกมากนะคะ ประโยชน์ของหญ้าแฝกสามารถหาได้ตาม Google ทั่วไปหรือว่าฐานทั่วไปจะลึกซึ้ง หญ้าแฝกหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ที่เราไปเอาหญ้าแฝกมานี้มาจากกรมพัฒนาที่ดิน เรามีป้ายหญ้าแฝกไว้ให้ท่าน นี่คือหนึ่งทฤษฎีที่พระองค์ท่าน เป็นหญ้ามหัศจรรย์นะคะ ราคาถูกต้นทุนถูกทำให้เราสามารถชาวบ้านเข้าถึงง่ายรับได้เข้าถึงง่าย แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้ง่ายนะคะ การห่มดินเนี่ยค่ะ ใช้วัสดุธรรมชาติไม่มีฟางใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ห่มดินพระองค์ท่านตรัสว่าอย่าปอกเปลือกเปลือยดิน หมายถึงว่าดินน่ะต้องห่มไว้เพื่อให้เขามีอุณหภูมิร้อนชื้นนะคะ ต้นไม้เราชอบอุณหภูมิร้อนชื้น อันนี้ท่านใดมีความรู้เรื่องต้นไม้ก็สามารถเติมเข้าไป แต่ที่พระองค์ท่านสอนคืออย่าปอกเปลือกเปลือยดิน แล้วขึ้นไปบนเขาไม่มีฟางทำยังไง สั่งข้าวโพด วัสดุธรรมชาติอะไรก็ได้ที่สามารถคลุม ดินไว้ไม่ให้ดินโดนแสงโดยตรงนะคะ แล้วก็มีความชื้นเก็บความชื้นไว้ในดินนะคะ อันนี้คือวิธีการห่มดิน ดินเสื่อมโทรมและดินคุณภาพต่ำ เนื่องจากมาหลายสาเหตุที่ประเทศไทยเราก็รู้อยู่แล้วปัญหามีเยอะแยะมากมาย เราใช้วิธีการบำรุงดิน อย่างที่เราทำเนี่ยค่ะ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช นะคะ ใช้ปุ๋ยหมักธรรมชาติแห้งชามน้ำชาม ใช้การห่มดิน ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์โฟกัสไปที่ยุทธศาสตร์ของมาบเอื้องเรื่องดินอย่างเดียวเลย เลยเป็นที่มาของ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช คืนชีวิตให้แผ่นดินนี่คือยุทธศาสตร์ของมาบเอื้องที่อาจารย์ตั้งมั่นมาตั้งแต่ต้นมากกว่า 20 ปีที่ทำมานะคะเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับบ้านเรา แล้วพื้นที่ของเราส่วนใหญ่จะเป็นดินมีขยะสังเกตไหมคะมีขยะมีสิ่งแปลกปลอมซึ่งพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะของเราทั้งหมดในกรุงเทพนี้เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ขุดไปก็จะไปเจอขยะเจอเศษวัสดุก่อสร้างเจอสิ่งแปลกปลอมที่เรานำเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลดินเพื่อให้ดินเลี้ยงพืชเราใช้วิธีง่ายๆแบบนี้นะคะอย่างที่เราเรียนมาค่อยๆร้อยแต่ละวิชาเอานะคะ ต่อไปเรื่องน้ำ สำคัญเลยน้ำ มีดินแล้วไม่มีน้ำมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ น้ำ ผมใช้แบบแมนนวลนะคะ น้ำในที่นี้นี่คือโคกหนองนาโมเดลของเรานะคะเราบริหารจัดการน้ำนี่คือรูปแบบการบริหารจัดการน้ำ โคกหนองนาโมเดลของเรานะคะแล้วในโคกหนองนาโมเดลเราประกอบอะไรด้วยยกเว้นฝนหลวง นะคะตอนนี้ไม่มีฝนหลวงมีหนองใช่ไหมคะมีหนอง ไว้เก็บน้ำวิธีการขุดหนองให้สัมพันธ์กับพื้นที่ให้คำนวณปริมาณน้ำฝนฝนตกลงมาเท่าไหร่ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วเราจะใช้เท่าไหร่แล้วเราเก็บน้ำฝนให้ได้ 100% นี่คือหลักการแก่นของมันนะคะคำนวณว่า 20,000 คิว 20,000 ลูกบาศก์เมตรถ้า 20,000 ลูกบาศก์เมตรที่ฝนตกลงมาในที่เราเราต้องขุดหนองให้เก็บน้ำไว้ ถ้า 20,000 ลูกบาศก์มันเก็บไว้ในไหนได้บ้างเก็บไว้ในหนองเก็บไว้ในคลองไส้ไก่เก็บในประโคกบนโคกให้เก็บน้ำฟ้าให้ได้ 100% นี่คือหลักการนะคะเราก็จะมีหนองคลองไส้ไก่ไม่ใช่คลองส่งน้ำที่จะแนวตรงส่งน้ำไปในพื้นที่คนละทฤษฎีกันนะคะอันนั้นคลองส่งน้ำกรมชลประทานเป็นทฤษฎีเก่าทฤษฎีใหม่คลองไส้ไก่ไม่ใช่คลองส่งน้ำเป็นคลองที่สามารถเก็บน้ำเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินบางทีเราเห็นคลองไส้ไก่ไม่มีน้ำแต่เขายังมีความชื้นอยู่นะคะเขายังมีความชื้นอยู่ทำให้ต้นไม้โตได้ แล้วทฤษฎีคลองไส้ไก่นี้ถ้าเราไปขุดบนเขามันจะป้องกันไฟป่า นะคะต้องการไฟป่า นะคะ แล้วฝายชะลอน้ำ เราก็ทำกันแล้วฝายชะลอน้ำประโยชน์ของมันคือดักตะกอนชะลอให้น้ำไหลช้าๆซึมลงดิน พื้นที่เราก็จะชุ่มชื้น ต้นไม้ก็จะโตเร็วนะคะ มีเขื่อน อันนี้เราไม่มีเขื่อน เราก็จำลองเขื่อนภูมิพลของเราไว้ด้านขวาติดรั้ว โครงการแก้มลิงคลองไส้ไก่หนองทุกอย่างนี้นี่คือแก้มลิงนะคะ เล็กๆ แก้มลิงเราอย่าคิดว่าใหญ่โตบางอย่างไม่ต้อง อย่าติดตำรานะคะ ปรับตามภูมิสังคมของเรานะคะ แล้วระบบน้ำดีไล่น้ำเสีย น้ำดีไล่น้ำเสีย ก็คือน้ำที่เสียอยู่เนี้ยพอเราบำบัดเสร็จก็มาไล่ เอาน้ำที่เราบำบัดแล้วมาไล่น้ำเสียออกไป นะคะ กระบวนการนี้ เราจะเห็นได้จากการปล่อยน้ำจากเขื่อน มาไล่น้ำเค็มเนี่ยแหละกระบวนการประมาณนี้ น้ำดีไล่น้ำเสีย นะคะอาธรรมปราบอาธรรม อาธรรมปราบอาธรรมเนี่ยน้ำเสียเขียวๆอย่างเงี้ย วิธีที่พระองค์ท่านสอนง่าย ใช้ผักตบชวาค่ะ ใช้ผักตบชวา จัดให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางนะคะ20 หรือ 25% ของพื้นผิวน้ำ 20% ให้มีเราไม่ได้ใส่ผักตบชวาเต็มนะคะ แล้วเอาลูกผักตบชวาอ่อนๆนะคะ เอามาลอยไว้ พอเขาโตได้อายุ 45 วันเขาจะดูดสารหนักเข้าไปในรากในปล่องของเขานะคะ เข้าไปเก็บไว้ แล้วถ้าเราไม่เอาขึ้น เขาก็จะย่อยลง เพราะฉะนั้น ของหนักที่เขาดูดซับก็คืนสู่น้ำเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาขึ้นมาห่มนี่ก็ได้ค่ะ เอาขึ้นมาก็วางห่มดินเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งลูกเล็กๆของเขาไว้ โตต่อดูดซับต่อ นี่คืออาธรรมปราบอาธรรมนะคะ พระองค์ท่านทฤษฎีนี้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ลึกซึ้งคิดไม่ถึงยอมรับว่าเข็มขัดสั้นด้วยผักตบชวา พอเราเห็นลอกคลองแล้วเยอะผมลอกออกหมดจริงๆต้องเหลือไว้บ้างนะคะ จัดการเขาไว้ใน ไม่ให้เป็นเขาเรียกอะไร สร้างความเดือดร้อนในลำน้ำนะคะเราก็จัดการแล้วก็ใช้ประโยชน์ของเขา แล้วระบบสายลมแสงแดด เติมอากาศนะคะ เรื่องระบบน้ำจินตนาการจากโคกเลยค่ะ สูบน้ำขึ้นไปนอนพักไว้ก่อนบนหนองบนโคกนะคะ นอนพักไล่ปล่อยเขาลงมาอาบแดด เขาจะได้ผ่านแสงแดดการฆ่าเชื้อ ผ่านแสงแดดปุ๊บเติมอากาศจากน้ำตกของเราจากฝายของเรา น้ำที่ตกลงมาจะเพิ่มค่า DO ค่า DO จะมากที่สุดที่น้ำตกค่ะ ตรงน้ำตกลงมา เราทำให้น้ำเคลื่อนที่นะคะ อย่าทำให้น้ำตาย น้ำตายเมื่อไหร่ก็เน่าเมื่อนั้นนะคะ พอตกมาเรื่อยๆผ่านแสงแดดเติมอากาศมา พอมาถึงหนอง เราจะบำบัดด้วยระเบิดจุลินทรีย์ หรือน้ำหมักรสจืดของเราเทลงไปเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้เป็นยาวิเศษที่เทครั้งเดียวไม่เห็นใสเลย ค่อยๆเทอย่างสม่ำเสมอ นะคะเป็นอาทิตย์ละครั้งก็เติมลงไปประมาณนี้ส่วนระเบิดจุลินทรีย์หลังจากที่เราพิธีปิดเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้เด็กสอนวิธีทำวิธีการใช้ก็คือโยน1ตารางเมตร1ก้อนเหมือนก้อนเท่าลูกเปตอง แก่นของระเบิดจุลินทรีย์คือแค่พาน้ำหมักรสจืดลงไปที่ดิน นะคะลงไปที่ดินเพื่อให้เกิดปฏิกิริยา ในเขาเรียกอะไรหน้าเลนนะคะหน้าเลนแล้วเขาจะปล่อย ออกซิเจนขึ้นมา มันก็จะบำบัดพอเขากินพวกเขาเรียกอะไร ที่มันทำให้น้ำเน่าพอมันกินจนหมดแล้วน้ำจะใส นะคะทดลองแล้วที่บ้านน้ำที่ราบ11เป็นแบบนี้แหละค่ะใส่น้ำหมักรสจืดไปเลยใส่เข้าไปใส่เรื่อยๆน้ำใสกิ้ง ซึ่งทุกคนมาว่าน้ำในนี้ไม่เคยใส นะคะแต่ที่บ้านทำใสบ้านที่พักอยู่ราบ11ใช้น้ำหมักรสจืดอย่างเดียวเลยค่ะเทลงไป นะคะเทลงไป ส่วนของเราไม่มีกังหันชัยพัฒนานะคะ เติมอากาศ การบริหารจัดการน้ำจากภูผาสู่มหานาทีก็ใช้โคกเราจำลอง โคกคิดว่าจากภูผาสู่มหานาทีหนองเราก็คือมหานาทีเราสามารถบรรยายจากบริบทนี้ได้ จากภูผาหล่นลงมาเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคกลาง ถึงทะเลนี่คือจากภูผาสู่มหานาทีถ้าลองฟังคลิปดร.สุเมธจะเข้าใจง่ายดร.สุเมธพูดไว้สั้น แกจะพูดไว้สั้นแล้วเราจะเข้าใจง่ายทำไมจะต้อง จากภูผาสู่มหานาทีท่านใช้คำว่าน้ำอยู่กับพระองค์ท่านน้ำก็ต้องมีประโยชน์กับทุกที่นะคะหนึ่งหนองน้ำบนโคก ทำให้โคกเหมือนฟองน้ำโคกหนองน้ำบนโคกไม่ต้องกักน้ำได้ 100% เขาจะต้องซึมลงดินด้วยนะคะเพื่อให้โคกเหมือนฟองน้ำ พอโคกเหมือนฟองน้ำปุ๊บต้นไม้จะดูดน้ำไป อันนี้เรียกทฤษฎีป่าเปลี่ยนนะคะ แล้วป้องกันไฟป่า แล้วพอเรา ดักไว้ปุ๊บมันจะเป็นการดักตะกอนด้วยน้ำตกด้วยฝายด้วยเช็คแดมฝายแม้วฝายที่เรารู้จักกันจะกั้นมาเป็นทอดๆความชุ่มชื้นในสายของไส้ไก่หรือหน้าฝายเนี่ย จะทำให้ป่าเกิดเอง เราไม่รังแกป่าป่าก็จะเกิดเอง แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับคนเมืองอย่างเรานะคะ น้ำที่ถูกปล่อยมาจนถึงทะเลเนี่ย ทำไมเราต้องขึ้นไปทำที่แม่แจ่มน่าน เชียงใหม่ภาคเหนือทำไมกรุงเทพทำไมต้องวิ่งขึ้นไปทำที่โน่น
มันด้วยกันหมด
เพราะว่าดินตะกอนที่ไหลลงเขื่อนภูมิพลนะคะ เราคิดว่าเขื่อนภูมิพลมีกี่ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วตะกอนดินอะขึ้นมา มันมีน้ำจริงๆกี่ลูกบาศก์เมตรกันแน่ แล้วจะสามารถใช้ได้ทั้งปีไหม 1เพื่อการเกษตรท้ายเขื่อน 2ผลิตกระแสไฟฟ้า 3น้ำภูมิพลเนี่ยค่ะจะต้องถูกปล่อยมาทั้งสายป่าสัก สายภูมิพลผ่านมาจนถึงอยุธยาเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไล่น้ำเค็ม ถ้าความเค็มของน้ำขึ้นถึงอยุธยาแล้วนะคะ ตอนหน้าแล้งที่เราไม่มีน้ำจืดไล่น้ำเค็ม แล้วถ้าเขื่อนภูมิพลเขื่อนป่าสักไม่มีน้ำมีแต่ตะกอนดิน ปัญหาจะเกิดอะไรกับกรุงเทพและปริมณฑล ประปาจะมีค่าความเค็มที่สูงนะคะ เราก็จะได้อาบน้ำทะเลกันทุกวัน ซึ่งไม่สามารถบริโภคได้นะคะ แล้วก็จะต้องเพิ่มคลอรีนเข้าไป เราก็รับสารเคมีกันเข้าไปทุกวัน ซื้อน้ำกินทุกวันนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะกระทบแล้วพวกเราคาดการณ์ว่าไม่เกิน10ปีนี้ มองแบบเรานะคะ ไม่เกิน10ปีนี้ สิ่งที่เราไปส่งเสริมที่อาจารย์ไปส่งเสริม แล้วก็อีกขอไปส่งเสริม คือการสร้างฝายอย่างที่เราทำเนี่ย ที่อำเภอแม่แจ่มปีละ 50,000 ฝาย ยกตัวอย่าง 50,000 ฝายดักตะกอนดินได้1ตัน 50,000 ก็คือ 50,000 ตัน ปีละ 50,000 ตันอำเภอเดียว แล้วถ้าทั้งภาคเหนือทำหมด ต้นน้ำทำหมด เราจะลดตะกอนดินที่ลงมาในเขื่อน พอลดแล้วน้ำก็จะอยู่พอที่จะไล่น้ำเค็ม ตอนนี้เราทิ้งทรัพยากรน้ำอันมีค่าลงทะเลแบบไร้ค่าเลย คือทิ้ง ไม่เก็บไว้ใช้นะคะ ไม่เก็บไว้ใช้ ยังไม่กระตะถึงกระดูก ยังไม่กระทบถึงตัวเอง เพราะฉะนั้นวิธีอธิบาย เราสามารถอาจารย์อธิบายสามารถเชื่อมโยงจากภูผาสู่มหานาทีได้นะคะ จากภูผาสู่มหานาที แค่แปลงเล็กๆนี่แหละค่ะ เราสามารถอธิบายแล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นถึงว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น ทุเรียนเป็นคนกำแพงเพชรเกี่ยวอะไร เราก็ต้องดักน้ำ น้ำตกบนกำแพงเพชรเท่าไหร่ เราก็ต้องเก็บน้ำไว้ให้พอใช้ ดักตะกอนดินเพื่อไม่ให้ลงมานครสวรรค์ ไม่ให้ลงมาเขื่อนเจ้าพระยา ให้มากที่สุด บึงบรเพชรตื้นเขินแล้วนะคะ ตื้นแล้วเคยเก็บน้ำไว้มากมายตอนนี้ตื้นแล้ว การขุดลอกบึงบรเพชรก็แค่ขุดจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ก็ซึ่งปริมาณน้ำก็ยังไม่มากขึ้น นะคะนี่คือการแก้ปัญหา ที่ป่ายังไม่เกิดแต่ก็ช่วยกันทำคนละไม้เขาก็ไม่ได้ผิดนะคะเราก็ช่วยกัน อะไรก็ช่วยกันได้ นะคะต่อไปเรื่องดิน น้ำดินน้ำแล้วต่อไปเรื่องป่า แมนนวลขยับสิคะ แมนนวลหลับ ค่ะ ต่อไปทฤษฎีเรื่องป่า พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมากนะคะปลูกป่า3อย่าง ท่านสามารถหาข้อมูลได้เยอะมากนะคะป่าเศรษฐกิจป่าใช้สอยป่ากินนะคะป่า3อย่างประโยชน์ให้ประโยชน์4อย่างอะไรพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น ง่ายๆเห็นไหมคะทำยังไงก็ได้ปลูกให้เราพอกิน จะใช้ไม้อะไรก็ปลูกให้มันพอใช้ครัวเรือนของเรา แล้วก็ พออยู่สร้างบ้านได้ไม่ต้องไป รบกวน ไม่ต้องไปหาเงินทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านหลังเดียวผ่อน30ปี นะคะต้องทำงานหนัก30ปีเพื่อ บ้านหนึ่งหลังอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์โจนบอกไว้เลยว่าชีวิตถ้ามันยาก ไม่ใช่ไม่ถูกชีวิตต้องง่าย นะคะแล้วก็ร่มเย็น การพอร่มเย็นต้นมะขามเห็นไหมคะถ้างานนี้ไม่ได้ต้นมะขามเราจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือพอร่มเย็นนะคะ แล้วป่า3อย่างเนี่ย แล้วตอนนี้ เราใช้ทฤษฎีนี้เพื่อการฟื้นฟูป่าภาคเหนือไม่มีป่าแล้วนะคะ ท่านอย่าเพิ่งจินตนาการว่าบ้านเรามีป่าดงดิบไม่มีแล้วค่ะมีน้อยมากนะคะอย่าเพิ่งจินตนาการว่าแบบโอ้ยสีเขียวหน้าฝนไร่ข้าวโพดนะคะไร่มันไร่ข้าวโพดไร่อ้อยเรามีป่าน้อยมากแล้วนะคะให้ปลูกป่าทดแทน ในบ้านเราอ่ะเรามีที่นิดนึงก็ปลูกป่าทดแทน คนละต้นคนละไร่100คนก็100ไร่แบบนี้ล้านคนก็ล้านไร่ นะคะ แล้วพระราชดำรัสเรื่องภูเขาป่า นะคะอันนี้พี่ยังไม่ลึกซึ้งป่าเปียก ป่าเปียกคือทำหนองบนโคกนั่นแหละเรียกป่าเปียก ขุดหนองไว้ทำไมบนโคกเพราะว่าเราจะทำป่าเปียกพอป่ามีความชุ่มชื้นปุ๊บไฟป่าก็จะไม่เกิดนะคะปลูกไม้สาธิต นะคะปลูกไม้ปลูกป่าในใจคน สวัสดีค่ะท่านอธิการเชิญค่ะ ขออีกนิดนะคะ ปลูกป่าในใจคน พี่ไม่เคยปลูกต้นไม้ แต่พี่ใช้ครูปลูกต้นไม้ นี่แหละค่ะปลูกป่าในใจคนพงมือเดียวทุเรียนปลูกคนเดียวบ้าคนเดียววันจะได้สักกี่ต้นถูกไหมคะเราต้องรวมพลังกัน ทหารปลูกกี่ต้นชาวบ้านปลูกกี่ต้นถ้าปลูกป่าในใจคน100คน คนละ10ต้นก็ เท่าไหร่ละดีปลูกคนเดียวหรือก้มหน้าก้มตาปลูกคนเดียวหาพวกมาปลูกดีกว่า นี่คือวิธีการปลูกป่าในใจคนปลูกป่าที่สูงที่แหล่งต้นน้ำ ตอนนี้ ฮีโร่ฟื้นป่าน่าน พอไปทำให้แล้วจังหวัดน่านยังไม่ขยับ พอยังไม่ขยับเดี๋ยวมีไปกระตุก เพราะว่าจะต้องฟื้นป่าน่าน เริ่มจากจุดเล็กๆนำน้ำน่าน4ลำสายหยักสู่แม่น้ำเจ้าพระยา น้ำที่มามากที่สุดจากน่าน นะคะ จากน่าน เปอร์เซ็นต์น้ำที่มาที่สุดจากน่าน นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นไปที่น่านทำไมต้องไปน่าน อะไรทำไมน่าน ปัญหาของน่านไม่ใช่ของคนน่านอย่างเดียว เป็นปัญหาของเราด้วย ส่วนใหญ่เราขึ้นไป ชาวบ้านตัดไฟทำไมไปถึงไปโทษเขาเลย แล้วเราจะได้มวลชนยังไง ถูกไหมคะ ปัญหามันเกิดไปแล้ว ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ แค่เราไประดมมวลชนเพื่อให้เขาปลูกจิตสำนึกว่าเรามาช่วยท่านปลูกนะ เรามาช่วยคนหน้าเราก็ช่วยเราด้วย แล้วก็ให้เขาดูแลรักษา นะคะฮีโร่ฟื้นป่าน่านกำลังเป็น จุดที่พระองค์ท่านพระราชทานโครงการนี้ไปให้เป็นโครงการการจัดค่ายเด็กนะคะ ให้เด็กจริงๆจะให้ดูคลิปฮีโร่ฟื้นป่าน่านเดี๋ยวยิงไปในไลน์กลุ่มนะคะ นี่คือเป็นค่ายเล็กๆที่เราไปจัดเพื่อเราอยากได้คน ปลูกป่าในใจคนเสร็จ ให้เขารู้จักรักบ้านเขา พอรักบ้านเขาเสร็จเขาไม่ทิ้งถิ่นฐาน พอเขาไม่ทิ้งถิ่นฐานเขาจะดูแลบ้านเขา หลังจากที่เราไม่อยู่แล้ว ให้เขารู้ว่าก่อนเกิดเขามีอะไร ก่อนที่เขาจะเกิดอะน่านมีอะไร ปัจจุบันมีอะไร แล้วอนาคตที่เขาอยากเห็นนะ เขาอยากเห็นอะไร นะคะปลูกจิตสำนึกอดีต ปัจจุบันและก็อนาคต เพราะอนาคตเขาต้องสร้างเองนะคะ เราไม่อยู่สร้างแล้ว เราแค่เป็นผู้บอกทางเท่านั้น นะคะปลูกป่าต้นน้ำนี่ก็เหมือนกันนะคะปลูกป่าต้นน้ำคำเดียวกัน อนุรักษ์สัตว์ป่า อนุรักษ์พันธุ์พืช ทุกอย่างในนี้คืออนุรักษ์พันธุ์พืช นะคะ พืชบางอย่างหายไปแล้ว สัตว์บางอย่างหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย บทสรุปโดยรวมทั้งหมด อยู่ที่คน ที่พวกเรานี้แหละค่ะ อยู่ที่คนนะคะ การจัดการสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลง สภาพอากาศโลกร้อนให้ดูไปแล้วนะคะ นี่คือเรื่องใหญ่ แต่ทุกคนก็จะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน มันใหญ่เกินไป ต้องใช้งบประมาณเยอะ ต้องนู่นต้องนี่ ต้องมาหมดเลย แต่ไม่มีใครทำ นะคะ ไม่มีใครทำ ไม่มีคนบ้าอยู่กลุ่มหนึ่งพากันทำ นะคะ พากันทำ ก็ถ้าเกิด เราช่วยกันทุกองค์กรพาเจ็ดภาคีเครือข่ายเราช่วยกันจะค่อยๆไปช้าๆเราไม่มีหน้าที่อธิบายอาจารย์ยักษ์สอนพี่ เพราะว่า40ทฤษฎีนี้พี่โดนตีตก บอกพอตีแล้วไปต่อไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ไปเถียงกับเขาคุณมีหน้าที่ทำให้เขาดู นะคะทำให้เขาดูอันนี้มันไม่เป็นทฤษฎีหรอกอันนี้มันไม่เป็นทฤษฎีหรอกมีคำถามมากมาย ซึ่งพี่ก็ความรู้ไม่ถึงจะอธิบายก็เลยบอกคุณไม่มีหน้าที่ไปเถียงกับเขาทุเรียนทำอย่างเดียว ก็เลยบอกค่อยใจชื้นขึ้นมานะคะแล้ว รางวัลความสำเร็จเนี่ยอาจารย์พูดย้ำบ่อยมาก เศรษฐกิจพอเพียงแก่นก็คือความ แก่นของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะปรัชญาคือความพัฒนาคือการพัฒนามนุษย์ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ปลูกต้นไม่ได้ทำนาอย่างเดียวต้องอยู่กระต๊อบต้องจนน่ะถึงจะทำเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ คือการพัฒนามนุษย์ให้รู้จักการให้ สังคมเราจะกลับมาสังคมเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสสังคมเราจะ เอื้อเฟื้อกันนะคะความขัดแย้งมีเยอะแยะมากมาย อธิบายกันไม่รู้เรื่องยืนเลขเก้าคนละข้างก็จะฆ่ากันตายมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะไม่เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราเราจะต้องเอาชนะกันขนาดนั้นไหมนะคะทุกอย่างต้องชนะเสมอไปไหม มันมีอะไรแปลกๆซึ่งบางอย่างพออธิบายก็ไม่ฟัง พอไม่ฟังก็ค้านค้านก็เถียงแล้วทุกคนก็ไปเถียงกันในโซเชียลแต่ไม่มีคนทำนะคะเราต้องการคนทำ พระราชดำรัสทำแบบคนจนสิ่งที่เราทำมาตลอด14วันนี่แหละค่ะทำแบบคนจนแต่ก็ค้านในใจว่าหินซื้อมาไม้ไผ่ซื้อมานู่นซื้อมาใช้งบประมาณไปเยอะเลย แต่ถ้าชาวจริงๆไม่ใช่เป็นแปลงของมหาลัยที่เราต้องการแหล่งเรียนรู้แล้วก็ดูงานของทุกมหาลัย เราทำแบบง่ายๆไม่ต้องมีหินก็ได้ชาวบ้านเขาไม่ต้องมีปลูกธรรมดาขุดเสร็จปลูกน้ำธรรมดาไม่ต้องมีระบบปลูกเขาค่อยๆทำ เริ่มทีละเล็กทำอย่างเจ๊กทำเล็กไปใหญ่ ทำอย่างไทยทำใหญ่มาเล็กจำตั้งแต่วันแรกมาเลยค่ะ นะคะ แล้วมันจะเข้ากับสโลแกนของเราคือเล็กแคบชัด เล็กแคบชัด อย่าทำเกินฐานะและกำลังท่านตัดแบบนี้นะคะใช้คำว่าฐานะและกำลัง คนมีเงินมีที่พันไร่อยากทำ100 ไร่เราบอกไม่ได้ ต้องทำทีละเล็ก เขามีกำลังใส่ไปเลยค่ะนะคะอย่าไปติดตำราว่าแบบไม่ได้คุณต้องเริ่มกำลังเราไม่เท่ากัน ใครมีกำลังใส่เลยใครไม่มีกำลังหนึ่งงานหนึ่งไร่หนึ่งตารางเมตรก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องข้าวเป็นที่น่าเสียดายที่พี่หาพันธุ์ข้าวไม่ได้เพราะเขาไม่ปลูกช่วงนี้ให้เราหมักดองนาไป21วันแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีพันธุ์ข้าวช่วยกันหามาดำใช้ไม่เยอะนะคะใช้ไม่เยอะลองดูว่าหมักดองนา21วันแล้วเวลาเราปลูกเราจะต้องดูแลอะไรมันมากเราไม่ต้องใส่สารเคมีเติมปุ๋ยเติมน้ำหมักให้นิดหน่อยนะคะแล้วก็พลังงานทดแทนเราก็มาตั้งแล้ว นะคะมาตั้งแล้วใช้ประโยชน์จากมัน เราต้องใช้ประโยชน์พลังงานจากฟ้า นะคะขอบคุณลูกนั่งได้แมนนวล เราต้องใช้พลังงานจากฟ้า ที่นี่นะคะเมื่อคืนนั่งอยู่ตอนคืนถ้ามีโซลาร์เซลล์นะรับประกันเลยค่ะทั้งทุกแฟลตนะคะขออนุญาตเดินชมโซลาร์เซลล์น้อยๆให้แสงตรงนู้นได้แสงแล้วเหลือตรงนี้มืดแรกคำพูดครูทำไมพูดอย่างนี้ครูทุเรียนพูดไม่เพราะทหารพูดไม่เพราะสั่งเป็นทหารเลยเราไม่ใช่ทหารเลยมีคำพูดมากมายที่ทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจพวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ ถ้าวันนี้เรา จบภารกิจนี้แล้วมอบใบประกาศเรียบร้อยเราจะเคลียร์เก็บงานให้ท่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็เราขออนุญาตไปต่อนะคะภารกิจเริ่มวันที่ 16 สถานปฏิบัติธรรมลำลูกกาคลอง 9 40 ไร่ก็ขออนุญาตบอกบุญทุกท่านสร้างวัดขนทรายเข้าวัดด้วยกันนะคะวัดมีทุเรียนรออยู่ที่โน่นค่ะไปถึงเดือนนี้ก็ของไส้ไก่ทั้งเดือนค่ะถ้าท่านจะอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของไส้ไก่ยินดีต้อนรับเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวานี้ท่านจะเอ็กซ์เปิดของไส้ไก่จนมือแตกเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจ เราจะไม่